ลาล่า อาร์สยามแต่งตัว cover ของลิซ่าเพื่อนดาราพากันแซวเพียบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับลาล่านี่เธอเป็นอีกหนึ่งคนแล้วค่ะที่มีเพื่อนที่รู้จักกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ความสัมพันธ์ในเรื่องของส่วนตัวนั้นเจ้าตัวบอกให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะล่าสุด 18 กันยายนที่ผ่านมาเธอออกมาโพสต์ภาพคู่กับลิซ่าแบ็คพิงค์ตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ โดยเธอเองได้มีการ cover การแต่งตัวต้องบอกว่าลิซ่า ลาล่า ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงเลย ป้อลออย่าวงเยอะนะ พื้นที่ไม่พอ เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนคะ มาชมภาพกันค่ะ